สวัสดีค่ะครูค่ะ มาเย็บปกตั้งนะคะ หรือว่าปกจีนกันก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมี pattern ของเรานะ แล้วเราก็จะเอา pattern ของเรานะคะ มาตัดผ้าเคมี 2 ชิ้นนะ 2 ชิ้น ตัดพอดีกับผ้าเคมีเลยนะคะ เมื่อเราตัดผ้าเคมีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเก็บ pattern เนี้ยเก็บไว้เลยนะคะ เราก็จะใช้ผ้าเคมี 2 ชิ้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผ้าตัวกัน หลังจากที่เราเตรียมผ้านะคะ เป็นซ้ายขวาอย่างละคู่แล้วนะคะ แล้วก็เตรียมนะคะอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยเลย อันนี้เป็นผ้าด้านโชว์ แล้วก็ด้านนี้ที่เรามองเห็นนะคะ จะเป็นด้านของผ้ากาว แล้วก็ผ้าเคมีนะคะ ผ้าเคมีที่ครูเตรียมมาเป็นผ้าเคมีที่ไม่มีกาวนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคในการติดผ้าเคมีกับผ้าตัวนะคะ เราจะไม่เย็บตะเข็บหาง เราจะเอาผ้ากาวอีกชั้นหนึ่งนะคะ ทบติดเข้าไปนะคะ อันนี้ผ้ากาวที่ครูเตรียมไว้นะคะ เราจะทบติดแบบนี้เลยนี้นะคะ ให้เขาอะติดไปกับ ผ้าตัวนะคะ แล้วทีเนี้ยนะคะ เราก็จะเอา2ชิ้นเนี้ยไปรีด ไปรีดเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ผ้าเคมีเขาจะอยู่ด้านในนะ เป็นแซนด์วิชเลยนะคะ2ชิ้นซ้ายขวานะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะมาจับคู่เย็บปกตลบนะ แบบนี้นะคะ จับคู่ใครคู่มันเลย เดี๋ยว2ชิ้นนี้นะคะ ครูจะพาทุกคนไปเย็บกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเจียนนะคะ เจียนโดยรอบเลย ตรงมุมเนี่ยครูก็จะตัดเลยนะคะ เจียนประมาณ 0.7 หรือ 0.5 ก็ได้นะ ทีเนี้ยอันเนี้ยเขาจะเป็นมุมโค้งนะ ครูก็จะเย็บรูดนะคะ เวลาเขาตลบมุมเขาจะได้แบบโค้งเป็นระยะที่สวยงาม เวลาเรารูดอย่างนี้นะคะ ก็จะรูดสวย เนี่ย รูดเก็บ ก็จะรูดเก็บแบบนี้ รูดเก็บแบบนี้นะคะ เวลารูดโค้ง เดี๋ยวเราจะไปรีด แปะแป้งเปียกไปที่มุมนิดนึง
ค่อยๆรีดหักมุมออกไปค่ะ
รีดแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ชิ้นซ้ายแล้วก็ชิ้นขวา นี้นะคะครูรีดเสร็จแล้ว พอรีดเสร็จแล้วเราก็จะตลบออกมานะคะ ตลบออกมาเขาก็จะเป็นมุมมนสวยแบบนี้เลย อันนี้นะคะเห็นไหม เวลาที่เราตลบออกมานะคะ มุมเขาก็จะมนแบบนี้เลย แล้วก็มุมด้านนี้นะ ที่เรารีดไป แล้วก็ตลบออกมานะคะ เขาก็จะเป็นมุมเหลี่ยม 90 องศาแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้เขาก็จะเหลื่อมเข้ามาโฟกัสเห็นไหมคะ ตัวนี้เขาจะเหลื่อมเข้ามา เขาจะไม่แลบออกไปข้างนอกนะ รีดแบบนี้ทั้ง2ชิ้นเลยนะคะหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาเส้นที่เราจะต้องเย็บนะ จะมีขอบผ้าเคมีเห็นไหมคะ ที่อยู่ด้านในนะ เราก็จะขูดเส้นขอบผ้าเคมีออกมานะคะ ขูดแบบนี้ออกมานะคะ ขูดเส้น แล้วทีเนี้ยพอขูดเส้นแบบนี้ออกมาแล้วนะคะ เราจะได้ตำแหน่งที่เราจะต้องเย็บนะ แล้วเราจะวัดออกมาประมาณ1เซนนะคะ เป็นตำแหน่งที่เราจะต้องเย็บนะ ทำทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ได้เส้นที่เราจะต้องเย็บแล้วนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ เราก็มารีเช็คดูก่อนนะคะว่า2ซีกเนี้ยเขาพอดีกันไหมนะคะ โอเค ถือว่าพอดีนะคะ อันนี้ก็ตัวขอบเนี้ยเห็นไหมอันนี้จะดีเลย์นิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเอาตำแหน่งนี้เป็นเกณฑ์ เมื่อขีดเส้นเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเย็บ2ชิ้นนี้ติดกันตรงช่วงมุมนี้นะคะ เดี๋ยวครูได้เย็บเส้นนี้นะคะ เส้นนี้ติดกันนะคะ 2ชิ้นนี้เป็นการติดกันแล้วตรงนี้จะเป็นตัวกลางหน้านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเจียนตรงนี้นะคะ ให้เหลือ1เซน เผื่อเย็บเสร็จแล้วนะคะ เผื่อเย็บ1เซน เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวเสื้อกันค่ะ มาแล้วนะคะ เสื้อของเราอ่ะ ก็จะมีซับในใช่ไหม แต่ทีนี้เวลาเราเย็บอ่ะ เราจะเย็บเป็นแซนด์วิชนะคะ ที่ครูเนาไว้แบบนี้นะคะ เพื่อที่จะให้เป็นตำแหน่ง marker ของตำแหน่งที่เราจะต้องเย็บนะ แต่จริงๆอ่ะครูก็จะเย็บเสมอเส้นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าครูเผื่อออกมา1เซนแล้วนะคะ แล้วก็ครูก็จะทำการเลาะด้ายเนาออกนะคะ แต่ก็จะเลาะแบบให้ตำแหน่งจุดๆยังเหลืออยู่นะคะ อันนี้นะคะครูได้แยกร่าง ซับในกับตัวเสื้อออกไปแล้วนะคะ วิธีการเย็บนะคะ เราก็จะเย็บแบบแซนด์วิชนะคะ ก็คือ เย็บ เอาปกอะ อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ตลบ ซับในอะโอบเข้าไว้นะคะเดี๋ยวเราไปเย็บกันดีกว่าค่ะ อันดับแรกนะคะ อันดับแรกครูจะเย็บพอดีกับริมผ้าเลยนะคะ เพราะว่าเราเผื่อผ้าไว้แล้ว แล้วก็เราจะเย็บ ชิ้นนี้นะคะ ให้ติดกับชิ้นตัวก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเย็บอีกชั้นหนึ่งก็คือติดกับตัวผ้าซับในนะ อันนี้นะคะเราก็ได้ทำการเย็บคอเรียบร้อยแล้วนะคะ เย็บปกตั้งได้ติดกับตัวเสื้อเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเช็คตำแหน่ง รูดซิปนะคะว่าเขาเสมอกันไหม เขาเสมอกันนะคะตอนนี้แบบนี้เลยโอเคนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะมาเย็บอีกชั้นหนึ่งนะคะ ตลบออกมาเขาก็จะเนียนไม่เห็นตะเข็บเลย ไปเย็บกันค่ะเดี๋ยวเรามาเย็บชั้นสุดท้ายกันนะคะ จะเป็นการเย็บซับในติดกับตัวนะ ก็จะเป็นการเย็บยึดอีกรอบหนึ่งนะคะ มาดูกันเลย รอบนี้อาจจะไม่เย็บถึง1เซนก็ได้นะคะ จะเป็นเย็บ 0.9 นะคะ เราจะได้ไม่ไปเหลื่อมกับตัวผ้าจริงนะ ก็ยังยึดเหมือนเดิมนะคะ ยึดตะเข็บไหล่ให้ตรงกัน กับผ้าตัวนะ เย็บเสร็จแล้วนะคะ ทำการเย็บเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเก็บเศษได้ตรงเศษได้เนาตรงนี้นะ เก็บให้เรียบร้อยเลยนะคะ พอเก็บแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเจียนแล้วเราก็จะบากอีกรอบหนึ่งนะ มาเจียนกันค่ะ เอาได้เนาออกเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการบากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาตลบกันค่ะ อุ้ยสวยมาก เมื่อตลบออกมาแล้วนะคะ ปกของครูก็จะสวยงามแบบนี้เลย ไม่เห็นตะเข็บนะคะ เนี่ยตรงกลางของเขาอะตัวแยกของเขาก็จะอยู่ตรงกลางหน้าลำกลางลำตัวพอดีนะคะ แบบนี้เลยสวยงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปทำตามครูได้นะคะ เป็นขั้นตอนวิธีการทำแบบไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวครูขึ้นหุ่นให้ดูเป็นตัวอย่างกันนะคะ เป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการเย็บปกตั้งนะคะ หรือปกจีนแบบนี้นะคะ เราก็จะเย็บตลบกับซับในเลย สวยงามตามท้องเรื่องเลยนะคะ เย็บไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ แต่เข็บเขาก็จะงุ้มสวยแบบนี้เลย วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ